มอเตอร์ไซค์เขาก็จะทำความเร็วนิดนึงถนนโล่งอะเนาะ เขาก็จะอัดกันเต็มที่พวกมอเตอร์ไซค์ ก็เป็นเรื่องปกติเขา เวลาขับถนนโล่งๆแต่ก็น่ากลัวหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่อะเนาะ เนี่ยครับ เส้นนี้ กลับก็ดูวิวไว้ก่อนนะครับตามนี้ถนน วันนี้ไปกลับน่าจะมีประมาณทัก40กว่ากิโล น่าจะถึงนะครับอาจารย์40กิโล
วัดเลยเนี่ยวัดมันยังแตกอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ ยังไม่ถึ
ขวามือวัดเลย
งวัดพะเนียงแตก มันเป็นวัดอะไรนะเดี๋ยวมันมีวัดหนึ่งเคยไปอยู่ วัดนี้เคยไปอยู่ วัดพะเนียงแตกให้สังเกตสัญลักษณ์เสา ส่งสัญญาณวิทยุของอบต.จะสูง สัญลักษณ์ของเขาอ่ะ มองเห็นเลยอ่ะ
เนี่ยไปหลังหน้า
ยังครับยัง
เสาทีวี
อันนั้น
เสา
เสาสัญญาณอีกจะอีกไกลนิดนึงยังไม่ถึงครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่รู้สึกว่าน้ำในคลองรู้สึกว่าจะแห้งขอดไม่มีน้ำ แสดงว่าทางกรมชลเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมา ไม่น่าเมื่อกี้ตอนนี้ปั่นมาจะเห็นนกพิราบเขาบินลงมาหาจับปลากิน เพราะน้ำมันแห้ง ชาวบ้านแถวสองข้างทางเขาก็จะเป็น เกษตรกรปลูก ข้าวปลูกสวนปลูกผักนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สองข้างทางนะ หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถนนไม่ดี อันนี้ก็จะถึงแยก แยกหน้านี่ตรงไปวัดห้วยพระตรงไปกับวัดพระเนียงแตก ครับอ๋อเป็นแยกข้างหน้า ก็ต้องระวังรถนิดนึง ไปเลยไปเลยไปเลยก็ให้เราไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> เนี่ยตรงนี้จำได้ว่าเคยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงเนี้ยร้านเนี้ย เนี่ยร้านนี้เคยมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวจำกันได้ไหม เนี่ยร้านเนี้ยเรามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ <laughs> นี่แหละ เห็นไหมครับ บ้านทับหลวงนครปฐมอำเภอดอนตูมตรงไป นี่แหละครับ เราก็จะตรงไป อ่ะก็ไปได้หลายทางก็เส้นนี้แหละครับตรงไปเส้นนี้แหละ เนี่ยครับป้ายบอกว่าวัดพะเนียงแตกตรงไปก็ป้ายบอกอยู่ วัดพะเนียงแตกตรงไปข้างหน้าเรานี่แหละครับก็จะถึงแล้ว ยังจำร้านที่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็นอนแผ่อยู่ <laughs> เมื่อ2 ปีที่แล้วอาจารย์บอก แทบหมดแรงใช่ไหมครับ แทบหมดแรง <laughs> ปั่นกันได้ยังไงตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็น โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยปั่นกันยังไงเนี่ย6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นอ่ะ ปั่นแบบมาราธอนมาก เนี่ยฮะก็ยังปลูกผักกันอยู่นะสองข้างทางยังปลูกผัก อันนี้เขาปลูกผัก ให้รถเข้าไปก่อนครับเพราะว่าถนนไม่ดี ถนนไม่ดีเพราะว่าเป็นบางช่วง บางช่วงก็คือถนนยังขรุขระอยู่ ถนนยังขรุขระ ก็ตามนี้นะครับอาจารย์ก็ตามมาด้านหลังนั่นฮะถนนก็ขรุขระอยู่นะ อาจารย์ตามมาอยู่อะยังไงก็ขอ จบ ทริป EP 1ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังค่อย